สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน อี พี นี้งานเข้าครับเรามาอ่านพรบพรบอุทยานกันนะครับที่กฎหมายนะครับ การถือที่ดินของอุทยานนั้นมี กฎหมายรุนแรงแค่ไหนนะครับแตกต่างจากป่าไม้อย่างไร ถ้าได้เข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับนี่ครับบูมน้อยร้อยเอ็ดได้มีการโพสเครดิตบูมน้อย ร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับทุกท่านโอ้โหงานเข้าเลยนะครับ ทุกท่าน น้องชายผมมันเอาจริงนะครับ ถ้ามันลุยแล้วมันลุยจริงครับ ถ้ามันไม่พอใจใครนี่มัน สุดฤทธิ์สุดเดชห้ามก็ไม่ฟังนะครับนะ ห้ามก็ไม่ฟังน้องชายผมนี่สุดยอดนะครับ ของแท้ครับสิครับ ล่าสุดนะครับ บูมน้อยได้ไปอ่านข้อกฎหมายนะครับ แล้วก็ ศึกษาเรียนรู้นะครับข้อกฎหมายของอุทยาน เพื่อจะให้พี่น้องประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่อุทยาน นะครับ แล้วก็เพื่อให้น้องดำนะครับ น้องดำคนงาม นะครับแล้วก็หลายๆคนที่มีการทำผิดกฎหมายในการซื้อขาย ซื้อขายที่ดินนะครับของอุทยาน นะครับ ได้ตาสว่างกันและได้ดูว่าบทลงโทษมันเป็นอย่างไร ครับท่านครับล่าสุดนะครับโอ้โหบูมน้อยของแท้ครับ นี่แหละของจริงนี่แหละของแท้มึงต้องโดนส้นตีนบูมแน่ๆนะครับทุกท่านครับ บอสแคะผมนะครับเอาจริงนะครับไม่ได้เอาเล่นๆเรามาอ่านครับว่าบอสแคะนะครับนะครับน้องชายผมนะครับนะ บอสบูมของเรานะครับไป ศึกษาข้อกฎหมายแล้วก็เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูกันว่าการซื้อขายที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติถือเป็นความผิดตามกฎหมายและมีโทษตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. สองห้าหกสอง เนื่องจากพื้นที่อุทยานเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินและห้ามมิให้บุคคลอื่นบุคคลใด นะครับกระทำการยึดถือครอบครองหรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายล้วนมีความผิดตามกฎหมายดังต่อไป นี้ นั่นสิครับ พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. สองห้าหกสอง นะครับมาตราสิบเก้า กำหนดว่าภายในอุทยานแห่งชาตินะครับห้ามมิให้บุคคลอื่นบุคคลใด กระทำการใดๆที่ทำให้สภาพพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่นการยึดถือครอบครองก่อสร้างหรือแผ้วถางป่า ก่อสร้างโอ้โหตายแล้วนกฮูกงานเข้าแล้ว โอ้โหก่อสร้างเต็มๆเลยนะคลิปทุกอย่างครบหมด โอ้โหไปก่อสร้างในพื้นที่อุทยานไม่ได้นะครับ ได้ขออนุญาตหรือเปล่างานเข้าแล้วสิครับ การซื้อขายที่ดินเขตอุทยานแห่งชาติเป็นการทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจน เนื่องจากเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย ที่คุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติและห้ามการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่พรบอุทยานแห่งชาติพ.ศ. สองห้าสอง มาตราสิบเก้า นะครับกำหนดห้ามบุคคลใดบุคคลใดกระทำบางอย่างภายในอุทยานเช่น ห้ามยึดถือครอบครองที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่า หรือกระทำการอื่นใดที่ทำให้สภาพพื้นที่เสื่อมเสียไปจากเดิม การฝ่าฝืนมีโทษมาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่ง โดยเฉพาะการเผาป่ามีโทษตามมาตรา สี่สิบเอ็ด คือจำคุกตั้งแต่ สี่ ปี ถึง ยี่สิบ ปี โอ้โห สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สี่แสน ถึง สอง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โอ้โห น้องเอ๋ย งานเข้าแล้วพี่น้องเอ๋ย บทลงโทษไปหาเฮ็ด อย่าไปหาทำ ของแท้นี่ละของจริง นี่ละของแท้ โอ้ตายแล้วน้องดำเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะ น้องดำนะครับ แล้วก็พี่นกฮูกนะครับ ส่วนไอ้ไหลนี่ก็ก็แล้ว ตามนั้นนะไหล โทษนะครับ จำคุก สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สี่แสน ถึง สอง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โอ้โห งานเข้า งานเข้า มีงานเข้า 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 น้องดำ รอบแล้วน้องดำเสียไม่เยอะ แต่รอบนี้ น้องดำอาจจะเสียเยอะ เพราะว่าน้องดำทำผิด เขาไปเปลี่ยนแปลงสภาพ เขาไปขับรถไถ เขาไปติดสปริงเกอร์ เขาไปปลูกหญ้าอิสราเอล เขาไปแผ้วถางนะครับ เขาไปแผ้วถาง ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ งานนี้หลักฐานมันชัดขนาดนี้ ทุกท่านลองคิดดูว่าน้องดำคนงาม โอ้โห ชีวิต หัวจะปวดแล้วหัวจะปวด ตายแล้ว ต้องรอบนี้ต้องไปขุดเงินที่เอาไปฝังไว้ขึ้นมาแล้ว สิบล้านตอนที่เปิดรับบริจาคลูกตัวเองอะในนิทานเรื่องนี้นี่แต่ โอ้ย น้องดำคนงาม ทำไงล่ะทีนี้ นะครับ ปรับตรงสี่แสนถึงสองล้าน จำคุกสี่ปีถึงยี่สิบปี หรือทั้งจำทั้งปรับ โอ้โห ตายแล้ว ว่าที่นยหญิงของเรา ว่าที่นยหญิงชื่อในนิทานเรื่องนี้คือ น้องดำคนงามนะครับ สาวเมืองร้อยเอ็ด โอ้โห โทษหนักนะพี่ครับ ใครที่มีที่อยู่ในพื้นที่อุทยานนะครับ ก่อสร้างบ้านหรือทำอะไรนะครับ คุณต้องได้ขออนุญาต แล้วก็คุณต้องนั่นนะครับนะ ถึงคุณจะไปขออนุญาตย้อนหลังไม่ได้นะครับ อืม นะครับ ไปขออนุญาตย้อนหลังไม่ได้นะครับ งานเข้าเลยครับทีนี้ โอ้โห ตายแล้ว นกฮูกก็หนักเลยนะครับ ส่วนน้องดำก็หนักนะครับ ใครที่จะเข้าไปทำกินนะครับ หัวหน้าท่านผู้ชี้แจงนะว่าต้องลงทะเบียน แล้วก็ต้องทำเรื่องขอ ใครที่จะเข้าไปทำ งานนี้หนักครับ พี่น้องเอ้ย น้องดำมึงเตรียมตังค์ไว้เลยนะ สี่แสนถึงสองล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โอ้ เป็นลมแป๊บ ขอให้น้องดำโชคดีนะครับ ขอให้น้องดำโชคดีนะ นะครับโชคดี ไม่ต้องเครียด นะ ทำอะไรไว้ ก็ต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่ตัวเองก็ทำเอาไว้ พูดแล้ว บอกแล้วไม่ฟัง ก็ต้องโดน นะครับ นะ โอ้โหมาตรานะครับ สิบเก้าวรรคหนึ่งนะครับไปศึกษาข้อกฎหมายสิบเก้าวรรคหนึ่งนะครับสิ สิบเก้าวรรควรรควรรคหนึ่ง นะครับมาตรานี้ลงไว้ชัดอยู่แล้วนะครับปรับสี่แสนถึงสองล้านบาท อุ้ยแล้วทีนี้บ้านจะเสร็จไหมเนาะ ตายแล้ว แล้วมีการลงมีการรอลงอาญาทั้งคู่เลยทั้งนกฮูก ทั้งนกฮูกแล้วก็ทั้งดำเลยมีการรอลงอาญากันทั้งนั้นเลยชีวิต นี่แหละพังเพราะอีบาน เชื่อยังอะ ว่าอีบานพาพังผู้คุณเชื่อยังอะ นะ ก็ฝากไว้คิดพิจารณานะครับ นี่ครับ โหย อย่าไปหาทำนะครับชาวบ้านหมู่บ้านสี่กอในฐานนี้อย่าไปทำกันนะครับ นะเขาเอาจริงนะครับทุกท่านไม่เอาเล่นๆนะครับ นะ อืม เขาเอาจริงนะครับไม่เอาเล่นๆนะครับ ฝากไว้คิดพิจารณานะครับทุกคน อ่ะโอเคครับ แม่กาดำสู้ๆนกฮูกสู้ๆนะสู้ๆนะครับสู้ๆ นะครับ กรรมใดก็กรรมนั้นย่อมตามสนองนะครับในนิทานเรื่องนี้ อ่ะนิทานครับ